เกิดเหตุระทึกขวัญครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ เป็นภาพ ไฟไหม้บ้านที่พะเยานะครับ โอ้บ้านไม้สัก ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย เมื่อคืนนี้ครับ เวลาประมาณ เกือบจะ2 ทุ่มนะครับ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้ขึ้นที่บ้านเลขที่ 515 บ้านแม่ตำเมืองชุม ซอย 1 ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หลังได้รับแจ้งแล้วก็ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอภิรักษ์รักไร่นะครับผู้กำกับสภ.เมืองพะเยาไปที่เกิดเหตุครับเรียกไฟกำลังลุกโชติช่วงกันอยู่นะครับ พร้อมกับรถดับเพลิงเทศบาลพะเยาอีก 5 คัน
แม่อยู่บนหลัง
รุดไปบ้านที่เกิดเหตุทันที ที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2 ชั้นครึ่ง ครึ่งไม้นะครับ ไฟลุกไหม้บ้านทั้งหลังนะครับ ทราบว่าเป็นของนางนันทนาชัยลังกาอายุ 67 ปี บ้านเลขที่ 515 นี่นะครับ บ้านแม่ตำเมืองชุมซอย 1 ตำบลแม่ตำอำเภอเมือง จังหวัดพะเยาขณะไฟไหม้นั้นก็ได้มีผู้สูงอายุ ทราบชื่อว่านายประยูรพ่วงเจริญอายุ 87 ปี อยู่ชั้นบนนะครับ อยู่ดาดฟ้าเลยเพราะไฟไหม้ก็เลยหนีขึ้นดาดฟ้า ลงมาไม่ได้ ขณะเกิดเหตุไฟไหม้ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกัน นะครับขึ้นไป นำร่างลงมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ทำการฉีดน้ำสกัดไฟ และให้การช่วยเหลือไว้ได้ แต่ก็ยังถูกไฟไหม้ตามร่างกายเป็นบางส่วน และทางเจ้าหน้าที่ ชุดกู้ภัย ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที จากการสอบสวนญาติผู้เห็นเหตุการณ์ ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นก็ได้ยินเสียง ดังขึ้นบริเวณ บ้านและเกิดไฟลุกท่วม แล้วก็มีคนแก่อยู่ในบ้านด้วย ก็จะยืนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ บนดาดฟ้าโน่นนะครับ เนื่องจาก หลังจากไฟไหม้แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า จนกระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้ ทำการฉีดน้ำแล้วก็ให้การช่วยเหลือ เอาลงมาได้อย่างทุลักทุเลนะครับ ก็ส่งโรงพยาบาลพะเยา ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ไฟก็จึงสงบ ในเบื้องต้นสำหรับสาเหตุ เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้คาดว่า ไฟฟ้าลัดวงจร สาเหตุใดนั้นก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกันอีกที นี่ครับคือภาพ ไฟไหม้เมื่อคืนนี้เองครับ นี่ก็บอกต้อนรับตรุษจีนกันเลยนะครับ วันตรุษจีนเนี่ยวันนี้เป็นวันตรุษจีนเมื่อวานนี้ ก็ทำให้เกิดแตกตื่นระทึกกัน โดยเฉพาะบ้านใกล้เรือนเคียงต่างพากันเอากระป๋องเอาอะไรมาดับไฟเนาะน้ำน้อยมันดับไฟไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องใช้รถดับเพลิง ซึ่งต่อมาก็ได้มี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้รุดไปที่เกิดเหตุ และก็เร่งให้การช่วยเหลือด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ อันนี้เหตุเกิดที่จังหวัดพะเยา เป็นเหตุเพลิงไหม้ครับ นี่เจ้าหน้าที่กำลัง จะช่วยกันนำร่าง ของผู้บาดเจ็บนะครับลงมา ก็อยู่ที่ดาดฟ้านะครับนี่ต้องหามเปกันลงมาแบบนี้เลยครับ ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเพลิงก็ลวกเข้าไปไหม้เข้าไปหลายจุด นะครับ ระมัดระวังนะครับเรื่องฟืนเรื่องไฟ อันนี้ที่พะเยานะครับเหตุเกิดเมื่อคืนนี้เองครับ
สนับสนุนข่าวโดยพันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบรับผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720